มึงเป็นใครก่อน
ผมเป็นเด็กเสิร์ฟครับพี่
เออแล้วมายุ่งทำไมแล้วมายุ่งทำไม
คือคุณผู้หญิงผมกลัวคุณผู้หญิงมาทุกวันผู้หญิงเมาทุกวันเลยช่วงนี้
ไม่ต้อง วุ่นวาย
สาวคนนี้ยังไม่กลับเลยเหรอวะเนี่ย เอาสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ครับก็
มาอยู่คนเดียวเหรอครับผมุ
ค ณผู้หญิงมา
มาคนเดียวค่ะ
คุณผู้หญิงมาคนเดียวครับคุณพี่
โอ
เมาครับคุณพี่
อ๋อมาคนเดียว
้ยเป็นใครก่อน โอ้ย
อันนี้ดึกแล้วยังไม่กลับหรอครับรอใครหรือเปล่า
พอดีเพิ่งอกหักเลยค่ะ
อกหักด้วย
ทำไมไม่มีแฟนเลย
คือคุณผู้หญิงเขาเมามากแล้ว
โอ้ยออกไป โอ้ย
อันนี้เป็นแฟนกันเหรอครับหรือไง
คุณพี่
ไม่ค่ะเป็นใครไม่รู้จักเลยค่ะ
คือคุณผู้หญิงมาเที่ยวร้านนี้ประจำครับ
โอ้เป็นใครก่อน
อ๋อ
เป็นใครก่อน
คุณผู้ชายถ้าเมาแล้ว
โอ้ ย
อันนี้ ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมครับ
ทำไม
เจ้าไม่ทำอะไรคะ
จะรู้ว่าเป็นนางสาวหรือนางฟ้าครับ
อ๋อคุณผู้ชายครับร้านเราจะปิดแล้วนะครับคุณผู้ชาย
เอาเป็นเหรอครับ
ไปออกไป
อีก
อันนี้ น้องเป็นอะไรเนี่ยเนาะ
เป็นใครก่อน
นี่